พามาส่องฟาร์มแอปเปิลที่อเมริกาครับท่าน เห็นแล้วต้องขยี้ตาแรงๆ เพราะมันแดงแจ๋เต็มต้น แถมดกจนมองไม่เห็นกิ่ง ยิ่งช่วงฤดูหนาวที่ใบไม้ร่วงหมุนนะคุณเอ๋ย แอปเปิลแดงๆที่ค้างอยู่บนต้นน่ะมองไปไกลนึกว่าต้นพลัมแถวบ้านเราเปี๊ยบ เจ้าแอปเปิลพันธุ์นี้มีชื่อสุดล้ำว่า Cosmic Crisp หรือแปลเป็นไทยแบบตึงๆว่าจักรวาลความกรอบ แค่ชื่อก็ข่มขวัญคู่แข่งแล้ว เป็นพันธุ์ที่ฮอตฮิตติดชาร์ตในอเมริกามาก รสชาตินี่คือที่สุดของความกรอบดังกรวบ หวานฉ่ำโดนใจสุดๆ สิ่งที่ทำให้ทุกคนงงตึ๊บคือทรงต้นครับทำไมมันไม่เป็นพุ่มๆเหมือนบ้านเรา จริง ๆ แล้วมันไม่ได้โตมาแบบนี้เองตามธรรมชาติหรอกนะ แต่มันคือวิชาการปลูกแบบรั้วแนวดิ่งความหนาแน่นสูง High Density Trellis System พูดง่ายๆ คือเขาปลูกแอปเปิลเหมือนปลูกองุ่นเลยครับ มีการขึงลวดเหล็ก มีโครงสร้างประคอง แล้วดัดกิ่งให้โตเรียงกันเป็นกำแพงผลไม้ยาวเหยียดเป็นแถวเป๊ะ ถามว่าทำลำบากทำไม พี่คนปลูกเขาบอกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามครับ เพราะการทำแบบนี้จะทำให้แสงแดดเข้าถึงทุกเม็ด แอปเปิลทุกลูกจะได้รับแดดแบบ วี ไอ พี ทำให้ผิวแดงเสมอกันทั้งลูก ไม่ดำๆด่างๆ หวานเจี๊ยบจับใจ แดดดีสังเคราะห์แสงเก่ง ความหวานก็พุ่ง เก็บง่ายเหมือนปอกกล้วย ผลมันกองรวมกันอยู่ในระดับสายตา คนงานเดินเด็ดกันเพลินๆ ไม่ต้องปีนป่ายให้เอวเคล็ด เห็นเทคนิคนี้แล้วบอกเลยว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นจริงๆครับ ใครอยากทำสวนผลไม้ให้ได้ผลผลิตแบบทะลุโลก ลองเอาไอเดียกำแพงแอปเปิลไปปรับใช้ดู รับรองว่าผลผลิตดกจนเพื่อนบ้านต้องมองแรงแน่นอน